น้องจ่าแคง ไม่แย่งไม่แย่งของเล่นลูกไม่แย่งไม่แย่งเล่นไปเล่นไป ก็มาดูเฉยๆก็มาดูเฉยๆก็มาดูเฉยๆเล่นไปเลยเล่นไปเลย ห่วงของเล่นไงใช่ไหม โอ้ยโชว์เขี้ยวโชว์เขี้ยว ไม่มีใครมาแย่งแซลมอนเล่นอยู่ในน้ำแล้วลูก แพง นี่คือน้องจ่าแคง แคงไงลูก จ่าแคง ไม่ เล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่มีใครมาแย่งแล้วตรงเนี้ยนู่นบุก เล่นอยู่ในน้ำเลยลูก น้องก็จะ ห่วงของเล่นนิดนึง
บ้าไปแล้วเหรออันนั้นดี กินแล้วเหรอ
ไม่ ยิ้มยิ้ม จ่าแคงส่งยิ้ม ยิ้มหน่อยจ่าแคงยิ้ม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  ไม่ยิ้มอ่ะ จ่าแคงไม่ยิ้มแล้ว แบบ
ยักษ์มะม่วงเรา
ใช่ส่งยิ้มส่งยิ้ม ส่งยิ้มส่งยิ้ม ไม่ต้องยิ้มเลยจ่าแคง นี่ส่งยิ้มอีกแล้ว ไม่ต้องยิ้มลูกไม่ต้องยิ้ม พี่มาดูจ่าแคงส่งยิ้ม
ไม่รู้เหมือนกันนะบอย ไม่น่าจะเล่นนะ
รับเลยเถอะครับ
เพื่อ
ไม่มีใครมาแย่งหรอก เล่นไปเลยเล่นไปคนเดียว จ่าแข้ง จ่าแข้งนี่เป็นลูกคนเดียว เอา อย่าทะเลาะกันลูก
ไปแย่งเพื่อนนะ ไอ้เล้งโต๊ะเดียว
ฮะ
ไอ้เล้งโต๊ะเลยเหรอ
ไม่ มันคู่ ไอ้นู่นนี่เดินไปนู่นแต่นี่ม่วงของเล่น อันเล็กนิดเดียว ห่วงเกือบตาย โอเค คลิปนี้แค่นี้แล้วกันครับ ตัวนี้ประมาณสัก100กิโลนะ100ประมาณ100บวกครับ น้ำหนัก ตัวก็ประมาณ1.20 เมตรนะครับ